ท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้เราจะมาสร้างโหมด skybox นะฮะ ซึ่งเราสร้างเองเล่นเองอัดเองด้วยครับ อันนี้เป็นคลิปเบื้องหลังนะฮะ เราจะมาสร้างหาทำเลสร้างก่อน พื้นที่โล่งๆแบบนี้ครับ ต่อไปครับก็ต่อบล็อกขึ้นไปครับ เราจะทำเป็น skybox บล็อกเดียวครับเคยเห็นไหม แล้วเราก็เป็นคนสร้างเองด้วยครับ เอาอะไร เฮ้ยไม่เอาบล็อกเดียวดีกว่า เอาหลายๆบล็อกดีกว่า เพราะว่ามัน ทำเรื่องอะไรนะ ไอ อะไรเสกๆนี่แหละ เราทำไม่เป็นนะฮะ เราก็เลยต้อง ก็ต้องเป็นแบบเดี๋ยวไปหาแร่หาอะไรกัน เราก็จะใส่แร่ไปเลยนะฮะ แล้วเราก็จะปล่อย เขาเรียกว่าแมปของเราเนี่ย ที่เรา ทำอะไรไปเนี่ย ปล่อยออกไปครับ ให้คนมาเล่น เขาไม่รู้หรอกว่า เราเป็นคนทำนะ ถ้าเขาไม่ได้มาดูคลิปเนี้ยนะ นี่ครับแร่ เอาไม่หมด เหมือนกับอยู่ในเหมืองอะ เอาดิ เอาดิ เอาไม่หมดเลย บล็อกดินครับ จบเนาะ เฮ้ย จะเพิ่งไปตั้งค่า มา แล้วก็สามารถปรับเป็นอมตะได้ แล้วก็จะต่อบล็อกขึ้นไป คือมันไม่ใช่ skybox จริงอะนะ skybox ปลอม ไม่รู้อะว่ามันจะเป็นของปลอมหรือของจริงหรือจะเรียกว่าไงก็ไม่รู้ แต่สูงอยู่ เขาไม่รู้เลยนะ นอกจากเขาจะตกมาตายเอง ประมาณนี้ก็ยังไม่ถึงสูงวะ สูงไปอีก ให้มันจำกัดบล็อกเลยครับ มันจะ228หรือเปล่า ว่าก็ถือว่าสูงอยู่ โอ้สูงอยู่สูงอยู่ ถึงไหนวะเนี่ย เอ้ย ไม่สูงจังอ่ะ จะบอกนะว่า มันไม่จำกัด มันจำกัดอยู่นะ ไอ้สูงเกิน อ้าว จำกัดปะเนี่ย อ๋อ จำกัดอยู่156บล็อก โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วต่อไปครับ ให้คุณผู้ชมทำการทุบออกไป แล้วก็ทุบไปเรื่อยๆเลย โคตรมันอ่ะ กลายเป็นเพลงเลยคราวนี้ แล้วก่อนนะลูก เอ้ย ทำไมมัน เดี๋ยว เฮ้ย สัตว์หายหมดเลย ขึ้นมาสัตว์หายหมดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะมาทำเป็นอะไรนะ เรียกว่า อยู่ตรงน้ำปะ อันนั้นแหละ มาต่อไปครับ ต่อบล็อกออกมาครับ ไม่เหมือน skybox นะฮะ นี่ต่อ อันนี้เอาออกก่อน ต่อ มาเรื่อยๆ ต่อมาเรื่อยๆ นี่ครับ skybox เขาชอบทำกันนะ เฮ้ย เกะกะ ไอ้อันเนี้ยเกะกะ เฮ้ย มา นี่ครับ แบบนี้แล้วก็ต่อออกมาแบบนี้ครับอีก3บล็อก นี่ครับเราก็จะได้ skybox แล้วครับ นี่ โอ้ย คุณชอบกดไม่ถูกอ่ะ นี่ ต่อไปเราก็จะมีของมีอะไรให้แล้ว <laughs> บอกเลยครับ skybox อันนี้เล่นง่ายมาก เจอก็ลองนะ ออกไป ที่ข้าออกไป ต่อไปก็จะทำเป็นไม้แล้วก็ เครื่องปั๊มหินปั๊มไงวะ นี่ครับ นี่ จะหาอะไรวะเป็นคนที่ลืมอ๋อต้นไม้ครับต้นไม้ มีต้นไม้อยู่นี่ เป็นต้นอะไรต้นนี้ ที่ skybox เขามีกันนะ หา bone meal ค่ะเนี้ย bone meal bone meal นี่ไง แม่นแล้วก็ ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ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 เสร็จครับโต ได้ skybox แล้วครับเนี่ย แค่นี้เอง แล้วก็จะเอาบล็อกดินมานะฮะบล็อกดินบล็อกดิน เราจะต่อลงมาอีก2บล็อกนะฮะหรือ3บล็อกดีกว่าครับ นี่3บล็อก แล้วก็เราต้องมี bedrock นะ bedrock มา เสร็จแล้ว ก็ bedrock เราก็จะปูเป็นพื้นไปเลยนะเพราะว่า แล้วบล็อกดินเนาะบล็อกดินนี่ตาสวยแล้ว ปั๊บปั๊บ2บล็อกก่อน เนี่ย skybox ไม่ต้องไปหาลงมงลงมัดอะไรให้มันยุ่งยากเลย เองก็ยังทำได้เลยครับ แต่ตกแล้วมันก็เป็นลูกเหมือนเดิม นี่ แล้วเราก็จะแถมเตียงให้ ถ้าเราไม่มีเตียงมันก็จะไม่มาเกิดบนเกาะใช่ไหมครับใช่ครับมันก็จะไม่มาเกิดบนเกาะถ้าเราไม่มีเตียง3บล็อกครับ รวมเบสก็เป็น4ครับ นี่เป็นไงท่านผู้ชม ได้เกาะแล้วอ่ะ แค่นี้เลยเหรอ <laughs> นี่ทุบทิ้งไป นี่ คนทำเกาะก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ที่หลวงก็เล่นเขาก็ทำแบบนี้แหละครับ แต่เขามีโปรแกรม เขานั่นแหละนะ สวยงามต่อไปก็ใส่ bedrock เลย ใส่ bedrock ข้างล่างเลยครับ ใส่หมดเลย นี่ bedrock ใส่ไป แร่ไม่มีวันได้ แล้วมันจะมีแบบ ทุบบล็อกแล้วมันจะได้แร่อยากทำว่ะ แต่ว่ามันทำไม่เป็นน่ะ คนใครทำเป็นก็ไลค์บอกด้วยนะ จะได้ทำให้ดูอีกไง เสร็จแล้วครับ แป๊บ มืดพอดีแล้วก็ ตั้งกล่องไว้ให้ตั้งกล่องก็จะมีน้ำมีลาวาใช่ปะ แล้วเครื่องปั๊มหินทำไม นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ วางกล่องแล้วก็จบคลิปไปเลย เดี๋ยวชีวิตรอดมาเจอกันอีกที สวัสดีครับ